ร้านนี้นะครับเป็นแพ็กเกจ XL ลูกค้าสร้างร้านเองอีกแล้วนะครับ ทุ่มเทสร้างร้านเปิดร้านกับทัดดาวไปเลยทำเลดีจังเลยนั่นโลตัสอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็โรงงานอุตสาหกรรมอยู่ตรงนั้นเยอะมาก สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่จังหวัดสระบุรีนะครับ มาเปิดแพ็กเกจ XL อีกแล้ว ร้านนี้นะครับเป็นแพ็กเกจ XL ลูกค้าสร้างร้านเองอีกแล้วนะครับ ทุ่มเทสร้างร้านเปิดร้านกับทัดดาวไปเลย ซึ่งแพ็กเกจนี้นะครับร้านนี้นะฮะต้องบอกว่าทำเลดีจังเลยนั่นโลตัสอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็โรงงานอุตสาหกรรมอยู่ตรงนั้นเยอะมากนะครับ พนักงานคงเป็นหลักหลายพันนะครับเพราะเห็นมีแต่โรงงานใหญ่ๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าของร้านนะครับ ยืนคุยกับคุณนุ่มอยู่นะฮะแหมร้านนี้สวยดีนะฮะลูกค้า เนี่ยเวลาจะทำหลังคาร้านมันต้องทำเอาสีสดๆอย่างนี้นะฮะคนจะได้เรียกถูกว่าอ๋อร้านสีส้มไง ที่เพิ่งมาเปิดไงร้านสีส้มอ่ะมันก็จะสังเกตง่ายนะครับ แล้วดูร้านลูกค้านี่ต้องบอกว่าสังเกตง่ายสุดๆนะฮะเพราะถมสูงร้านนี้เด่นมาแต่ไกลเลยนะฮะพาไปดูในร้านกันนะครับ อันนี้ใกล้จะจัดเสร็จแล้วนะครับ ใกล้จะจัดเสร็จแล้ว อันนี้พี่ผู้ชายเป็นเจ้าของร้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับโซนพลาสติกนี่โซนเครื่องเขียนนะครับ มาวันนี้เรามาคุยกันถึงหัวข้อตอบคำถาม 5 ข้อนี้ได้รู้เลยนะครับ ว่าจะเจ๊งหรือจะรุ่งคำถาม 5 ข้อนี้จะเป็นการคัดกรองว่าร้าน 20 บาทที่คุณกำลังจะเปิดเนี่ยจะเจ๊งหรือจะรุ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือช่างครับ ชื่อร้านครับ Triple P โซนเบ็ดเตล็ดป้ายข้างบนหัวนี้สามารถออกแบบได้นะครับโอ้ร้านลูกค้าสวยจังเลยอ่ะร้านนี้แบบโอเคนะสวยสวยสวย ลูกค้าน่าจะศึกษามาพอสมควรเพราะเห็นบอกว่าติดตาม TikTok ผมมานะครับ โอเคคำถามข้อแรกที่เราต้องถามอะไรอ่ะ5ข้อเพื่อคัดกรองว่าจะเจ๊งหรือจะรุ่ง ข้อ1ฮะต้องตอบให้ได้ว่าทำเลดีหรือไม่ดี ดูยังไงทำเลดีหรือไม่ดีทำเลดีก็มีโอกาสขายดีไปมากกว่า 50% แล้วนะฮะถ้าทำเลดีมันต้องดูยังไง อย่างแรกเลยนะครับ เวลาผมจะถ้าสมมุติผมไม่เห็นอะไรเลยมีบิ๊กซีเซเว่นโลตัสพวกนี้ไหมอย่างของลูกค้าเนี่ยมีนะฮะห่างกันไม่ถึง 1 กิโลนะครับมีโลตัสอยู่ตรงนั้น แล้วก็โรงงานอุตสาหกรรมเยอะมากอยู่ตรงนั้นนะครับข้อ 2 ค่าเช่ารู้แหละว่าทำเลดีแล้วอะค่าเช่าเท่าไหร่ทำเลดีค่าเช่าเดือนละ 50,000 เอาไหมฮะไม่ได้นะครับถ้าคุณตอบข้อ 2 นี้ไม่ได้นะครับคุณไม่รู้ว่าค่าเช่าคุณถูกหรือแพงเนี่ยทีนี้ค่าเช่าถูกหรือแพงดูยังไงแหมก็ต้องคนมีประสบการณ์ดูละครับ ถูกไหมฮะแต่ทีเนี้ยผมก็จะดูเป็นไซส์อย่างนี้ลูกค้าอย่างไซส์ M เนี่ยดีแค่ไหนเลยก็ไม่ควรเกินเดือนละ 20,000นะครับเพราะยิ่งค่าเช่าสูงโอกาสความเสี่ยงก็สูงตามมีนะลูกค้าผมค่าเช่าเดือนละ 70,000 อยู่ในโลตัสผมเคยเจอมาแล้วเดือนละ 70,000 ล่าสุดผมไปดูที่พัทยาเดือนละแสนมีนะลูกค้าคนที่เช่าค่าเช่าขนาดนี้มีค่าเช่าเท่าไหร่ล่ะค่าเช่าถูกแค่ไหนล่ะแพงไปไหมอย่างไซส์ M ไซส์ L เนี่ยค่าเช่าก็สัก10,000 7-8 พันหรือดีที่สุดคืออะไรฮะไม่มีค่าเช่าดีที่สุดรู้เลยฮะ1ทำเลดีแล้วค่าเช่าต้องถูกครับข้อ3ฮะตอบคำถามนี้ให้ได้คู่แข่งมีเยอะไหมไกลใกล้แค่ไหนรัศมีกี่กิโลนะครับต้องตอบข้อนี้ให้ได้นะครับถ้าทำเลดีแล้วค่าเช่าก็ไม่ได้แพงอ่ะค่าเช่าก็ถูกอ่ะ แต่คู่แข่งเยอะดีไหมครับผมไม่เอานะฮะข้อ4แล้วคุณจะลงแพ็กเกจอะไรงบคุณมีเท่าไหร่ ข้อสุดท้าย ที่ต้องตอบให้ได้นั่นก็คือ จ้างลูกน้องไหม นะครับข้อที่5ทุกๆเดือนคุณจะต้องจ่ายเงินลูกน้องเดือนละ10,000เป็นไงฮะการจ้างลูกน้องนะครับไม่ได้เสี่ยงแค่ตรงที่ต้องจ่ายเงินค่าเงินเดือนให้เขาทุกวันเสี่ยงตรงที่ถ้าคุณไปจ้างใครก็ไม่รู้ก็อาจจะทำให้ทำไมโดนโกงนั่นแหละผมจะต้องถาม5ข้อนี้เสมอในการที่จะเปิดร้านอะไรก็ตามนะครับโอ้ในโซนของเล่นเด็กมีติดป้ายด้วยโหแล้วของนี่อย่างสวยงามเลยเรียงอย่างสวยเลยนะฮะอันนี้จะเป็นโซนที่ขายดีที่สุดของร้าน20บาทนะครับ จะมีทิชชู่น้ำยาล้างจานนะครับโซนนี้นะฮะ เรียงออกมาสวยมากสวยงามมากสวยงามมากอันนี้ล่ะสวยมากงามมากงามจริงๆโอ้ร้านอะไรทำไมจัดดีขนาดนี้แหมอวยร้านตัวเองอะไรมันจะจัดร้านสวยขนาดนี้นี่ก็จะเป็นโซนขายดีนะครับโซนทำความสะอาดจะเป็นโซนขายดีที่สุดของร้าน20บาทเลยเครื่องครัวนี่ก็เป็นโซนขายดีโซนนึงแล้วก็พลาสติกนะครับ3โซนที่ขายไม่ว่าที่ไหนคุณก็ต้องขายนะครับถ้าเปิดร้าน20เครื่องครัวพลาสติกแล้วก็ทำความสะอาดนะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนเบตเตอร์เล็ตนะครับอันนี้ก็จะเป็นโซน ไอทีนะครับอันนี้ก็จะ gift shop สาวโรงงานนะครับ gift shop ไม่ชอบเลยนะฮะถ้าใครที่กำลังจะตัดสินใจลงมือทำอะไรสักอย่างนะครับรีบทำครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะเปิดร้าน20บาทแบบนี้ผมให้คำปรึกษาฟรีเองโดยตรง ปรึกษาแล้วไม่เปิดก็ไม่เป็นไรไม่ได้ว่ากันนะครับ นี่เป็นโซนเครื่องเขียนนะครับ ของทุกอย่างนะครับติดบาร์โค้ดด้วยเพราะลูกค้าซื้อระบบนะครับ ซื้อระบบคิดเงินนะครับเราก็จะติดบาร์โค้ดให้ อะไรไม่มีบาร์โค้ดเนี่ยเราจะติดบาร์โค้ดมาให้นะครับ จะมีบาร์โค้ดทุกอย่าง หยิบชิ้นไหนขึ้นมามีบาร์โค้ดหมดซื้อระบบกับเราติดบาร์โค้ดที่สินค้าให้ด้วยแล้วปกติไม่มีบาร์โค้ดหรอกคุณเชนไม่มีครับแต่ซื้อระบบของเราเราลงข้อมูลให้ฟรีติดบาร์โค้ดให้ฟรีแล้วก็เอาของจากข้างนอกมา add เข้าในระบบได้อ่ะสำหรับวันนี้นะฮะฝากร้านนี้ด้วยถนนหนองผักชี อยู่ตรงโรงงานอุตสาหกรรมหนองแคเนาะแวะเวียนมาใช้บริการได้นะครับเดี๋ยวก็ผมเอาขึ้นเพจให้ดูนะครับร้านนี้สวยมากนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ